เอาละครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทีนี้ เราก็ทำพื้นหลัง กันนะผม หลังทำไงนะครับผม ก็ ใช้แอปแต่งรูปอะครับผมอะไรก็ได้นะครับใช้รูปภาพเลยก็ได้ ในนี้ผมใช้เป็น PicsArt กันนะครับผม รอสักครู่นะครับผม ก็นะครับทำวาดภาพก็ได้นะครับผม วันนี้ผมจะทำเป็น เป็นรูป ธรรมดาธรรมดาสีพื้นธรรมดานะครับผม ก็ใช้ความกว้างอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับผม ความสูงที่ห้าห้าสี่นะครับผมเป็นแนวนอนนะ ตกลงไปนะครับผม รอสักครู่นะครับรอตัวมันประมวลผลสักครู่นะครับ อ่าก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการเทสีลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเมนูไหน นี่เลย สีผมขอเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแต่เป็นสีน้ำเงินอ้าว สีน้ำเงินนะครับผมขออ่อนๆหน่อยละกัน แบบนี้นะครับผม มาก็ระบายไปเลย นะครับผมต้องการเอาพื้นหลังแบบนี้นะครับผมสีแบบนี้แหละ โอ้ รู้สึกว่าจะมีขอบ มีอันไหนที่ไม่มีขอบเนาะน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ลบลบลบก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ทำการ ทำนะครับผม บันทึกนะครับ แต่ไม่แชร์นะครับ บันทึกลงแกลเลอรี่ไปนะครับผม มันก็จะถามว่าเป็นโฟลเดอร์อะไรนะครับ มันก็จะบอกอ่าเป็น PicsArt นะครับ ศูนย์ PicsArt โอเค ตกลงนะครับผม ชื่อไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ไปที่ อี เอส ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอ่อไปแฟ้ม PicsArt นะครับผม ตืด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  PicsArt PicsArt อ่า PicsArt นะครับ drawing untrack อ้าว ไหนบอกเมื่อกี้เซฟไว้แล้วอ๋อ เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นหนึ่ง พี เอ็น จี แล้วกันนะ ง่ายดี โอเค อีกรอบหนึ่งอ่ะ พิก อ๋อ picture นะครับ ดันดูผิดซะได้ picture art นะครับผม อันไหนก็ได้ อ่ะ เอานี้แล้วกัน พี เอ็น จี แล้วกันนะครับ คัดลอกไปนะครับ ไปอยู่ที่ที่เราเอาไว้ตัวของสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เออ เดี๋ยวก่อน เอาวางตรงนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวมาทำสี่อันผม เอาวางไว้ก่อน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีผมลืมตั้งค่า เอ่อ ปุ่มกดให้มันเห็นตัวแป้นกดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ กลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะครับ แสดงกันแตะ โอเค นี่นะครับ อ่า หลังจากที่ได้แบบนี้มานะครับผม Copy เลยครับ คัดลอกใส่ไปเลย หนึ่งอันนะครับ เอ้ย โอ้โห อันที่สองนะครับผม กดเปลี่ยนชื่อไปนะครับ ทำซ้ำอย่างเงี้ยสี่อันนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า โอเค สี่อันครบแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อสี่อันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ เอ่อ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นะครับ background แบบนี้นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ มันจะมี .png ด้วย แล้วก็ .jpg ด้วยนะ ผมก็สังเกตดีๆนะครับ อันไหนที่เป็น .jpg ก็รวบหมดเลยแบบนี้นะครับผมอันไหนที่เป็น .jpg ก็รวบไปเลยนะครับ แบบนี้วาง โอเค ตกลง นี่นะครับ รู้สึกจะมีแค่สองอันนะครับที่เป็น เจ พี จี นะครับ อันนี้จะเป็น พี เอ็น จี นะครับผม คัดลอกได้เลยนะครับ แบบนี้แบบนี้ โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอ้โห นะครับ สังเกตชื่อดีๆนะครับ ถ้าเลยไปนิดนึง มันก็ไม่แสดงผลนะครับผม ชื่อต้องเป๊ะๆหน่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วแบบนี้นะครับผม เอ๊ะ เหมือนว่าผมจะทำผิดหรือเปล่า เงา อ๋อ เอาทำไมมันเป็นรูปแบบนี้อะ เดี๋ยวนะครับ ขอเช็คดูก่อนว่ามันเป็นภาพอันไหน อ๋อ สีล้วนธรรมดา แต่ทำไมมันมีรูปไอเด็กพวกนี้มา <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม แต่เช็คดูแล้วมันเป็นสีปกตินะครับ อ่า หลังจากที่ทำแบบนี้เสร็จแล้วทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนชื่อ อ่า ตัวไอคอนที่เราจะทำนะครับผม background เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปเราไปหาธีมต้นแบบกันนะครับผม ธีมต้นแบบเราจะไปหาจากไหนนะครับ นี่เลยครับ เข้าไปที่ go keyboard นะครับผม ก็ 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 ก็เอาแบบนี้ครับ ง่ายๆ ก็คือ go keyboard นะครับผม แล้วก็เลือกไปในส่วนของตัวตรงนี้ครับ ตรงมุม มุมซ้าย อ่า ไอคอนที่สองนะครับ นับจากทางซ้ายนะครับผม แล้วก็หาเลยครับ สักอันหนึ่งเนาะ เอาง่ายๆ อ่า เอาตัวนี้แล้วกัน เอ้ย เอาที่มันฟรีนะครับผม โทษที อ่า เนี่ยครับ Top New Free แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ Top New Free มันก็จะเห็นเป็นของฟรีนะครับ อ่า นี่นะครับ Summer นี่ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ง่ายๆ ผมก็มาบเข้าไปเลย ตั้งนะครับ <coughs> รอผมสักครู่ อาจจะช้าหน่อยนะครับผม เพราะว่า เอ่อ เครื่องมันอัดไปด้วยนะครับผม อัด เอ่อ แคป แคปหน้าจอไปด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่า หลังจากที่ทำ อ่า หลังจากที่เราโหลด ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับผม กลับไปที่แอป อี เอส File เพื่อเราจะ backup มันออกมานะครับผม เลือกที่มุมซ้ายบนนะครับผม ตรงนี้นะครับ กดไปเลยหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกที่คลังเก็บนะครับ ตรงนี้นะครับ กดแล้วปุ๊บ แล้วมาเลือกตรงแอปนี่อีกหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า แล้วแอปตัวล่าสุดที่เราโหลดมามันก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่คือการ backup แอปนะครับผม แบบหมายถึงว่าเราโหลดมาแล้ว เฮ้ย เก็บไว้ เอาจะเอาต้องการแล้วเก็บไว้นะครับผม ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วกดสำรองนะครับผม อ่า แบบนี้เสร็จแล้วนะครับผม ก็เราจะไปเช็คดูว่าเฮ้ยมันมาหรือยังนะครับผม ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เช็คก่อนว่ามาหรือยัง Backup นะครับ แอป อ่า มาแล้วนะครับ Summer นะ ตัวนี้นะครับ Summer อันนี้ผมลองมาก่อนหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลบนะครับ นี่ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ขั้นตอนยัดรูปเข้าไปในธีมนะครับผม กดที่ อ่า เข้าที่แอป ZArchiver นะครับ หรือ Z Archiver นะครับ นี่แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ กดเข้าไปเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ให้ท่านเลือกไปที่ เอ พี เค ที่เรา backup ไว้นะครับ เมื่อกี้ Summer นะครับ กดด้วยครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วเลือกที่ Open as Archiver นะครับ Archive Archive ไม่ใช่นะครับ แล้วก็เข้าที่ Res นะครับผม เอช ดี พี ไอ นะครับผม วี สี่ นะครับผม อันนี้นะครับ Drawable เอช ดี วี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย บวกนะครับผม ตรงนี้เราก็ไปหาแฟ้มที่เราเก็บรูปไว้นะครับผม ก็คือเมื่อกี้ผมทำไว้ที่ดาวน์โหลด สองสองสอง นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ผมก็ติ๊กแม่งหมดเลย ติ๊กกดทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกด อ่า ค้างไว้ก็ได้นะครับ ติ๊กไว้ ปึ๊บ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  แบบนี้นะครับ แล้วก็กด add ไป รอครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน Zip Signer นะครับ กดเข้าไปเลย เลือก Chill in Out นะครับผม ปกติแล้วมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับผม อ่า ให้เราเลือกไปที่ Backup นะครับ แอป แล้วก็ Summer เมื่อกี้ที่เราทำไว้นะครับ แล้วกดใส่ไฟล์นะครับผม รอสักครู่นะครับผม อ่า นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ อี เอส ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟล์เพิ่มขึ้นมาเป็นไอตัวหนูน้อยนะครับ แล้วก็มีไฟล์ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาเพิ่มนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราสัก อ่า มันจะกดติดตั้งยังไม่ได้นะครับ มันจะ อ่า มันจะบอกว่าไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน ให้ไปถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันอันเก่าออกก่อนนะครับผม ถอนไปเลยนะครับผม ถอนไปเลยนะครับผม อ่า แล้วนะครับผม เราก็มาติดตั้งตัวนี้นะครับ เข้าไป รอนะครับ รอไปนะครับ ใช้เวลาพักหนึ่งนะครับผม ถ้าผมไม่ได้อัดจอไปด้วยนี่สบายมากครับผม แป๊บเดียวเสร็จนะครับ อ่า หลังจากนั้นแล้วเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับผม อืม เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนธีมกันดูนะครับผม อ่า นะครับ น่ารักน่าชังเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ง่ายดีไหมครับผม อ่า ก็สบายๆไปนะครับ ง่ายๆ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับผม แบบนี้นะครับผม อาจจะดูยากนิดนึงนะ อ่า ก็ ขอจบ part ที่สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี part สามต่อครับผม